น่ากลัวไปอ่ะอันน่ะ นี่ก็สวยไป อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะอืมอุ้ยใครเข้ามาดูนะ <laughs> ทักครัช ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อันนี้มันสวยเกิน แบบมันสวยแบบบดบังความสวยของตัวจริงเกินไปอ่ะ แต่ก็ได้นะ ได้ไหม ฟิลเตอร์อันนี้ได้ไหม ฟิลเตอร์อันนี้ได้ไหม ฟิลเตอร์นี้มัน แอบเวอร์ไปนิดนึงปุ๊บ อะไรสวัสดีค่ะวันนี้ขออนุญาตขายสวยนะคะไม่ขายขำค่ะ อืมขนตา หรอพี่ป้อมมาเหรอพี่ป้อมมาไลฟ์ด้วยกันไหมคะอืมพี่ป้อมมาไลฟ์ด้วยกันแล้ว เร็วๆพี่ป้อ พี่ป้อมมาไลฟ์ด้วยกันชี เนี่ยพี่ป้ออยู่ไทยแล้วพี่ป้อว่างอะพี่ป้อมาไลฟ์กับหนูเร็ว พี่ไทยกี่โมงพี่ไทย สามทุ่มเหรอ ไม่ใช่ สองทุ่มเหรอ พี่ไทยสองทุ่มพี่ป้อว่างพี่ป้อมาไลฟ์กับหนู ไหม คะ พี่ป้ออยู่ไทยพี่ป้อมาไลฟ์กับหนูชี พี่หวานสอม กระโดดตบเดือนนี้เลยสามสิบครั้งถ้าไม่กระโดดตบนะจะไม่อ่านอีกต่อไป ไหนใครบอกพี่ป้ออยู่ ไม่เห็นพี่ป้ออยู่พี่ป้ออยู่เหรอ ไหนพี่ป้ออยู่ไหนโอ้โห ไหนอะ พี่ป้อพี่ป้ออยู่เหรอคะมาไลฟ์กันหน่อยสิ ให้มาไลฟ์สดกันหนูเร็ว มาเร็ว มาไลฟ์สดด้วยกัน เห็นพี่ป้อเม้นอยู่เหรอหาไหน พี่ป้อ อืม ไหนอะ พี่ป้ออยู่แต่พี่ป้ออยู่ไหนอะ ใช่พี่ป้อว่างมาไลฟ์กันหนู มาสิมาเร็ว เดี๋ยวหนูชวนคุยเองไม่ต้องห่วง นี่ไม่เห็น เล่าให้ฟังเหรอ สนุกมากนี่ไงหนูเล่าให้พี่ฟังแล้วพี่ก็มาไลฟ์กับหนูสิหนูสนุกมาก happy มากเวอร์ นี่ไงหนูมาไลฟ์เอ้ยหนูมาเล่าให้ฟังแล้ว หนูไลฟ์เนี่ยหนูเล่าให้ฟังแล้วสนุกมาก งั้นพี่ก็มาไลฟ์กับหนูสิ มาสิ มาสิมาสิ ก็ก็ว่าฟิลเตอร์นี้มันแอบหลอกลวงไปหน่อยนะ ตอนนั้นพี่มาไลฟ์ก็พี่กวน อะไรเหรอ ตอนนี้ก็ขาวนวลผ่องเวอร์ นี่ไงหนูชวนแล้วเขาไม่ยอมขึ้นมาไลฟ์กับหนู หนูชวนเขาก่อน host ไม่เราต้องชวนเพื่อน พี่ป้อ มาไลฟ์ด้วยกันเลยค่ะ <laughs> เล่ายาวๆหน่อยเหรอ ให้หนูเล่ายังไงอ่ะก็หนูสนุกหนู happy เพื่อนในทีมน่ารักมาก มากเลย อ่านเม้นแล้วหยุดหายใจเดี๋ยวนี้ค่ะหนึ่งนาทีใช่ ไม่หนูไม่หนูไม่เคยพูดพี่คิดไปเองว่าหนูว่าพี่หนูไม่เคยพูดเลย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานนะ พี่ใส่ร้ายหนูหรือเปล่า น้องสองเขาอยู่ไหนเถอะเขาซ้อมเขาจะนอนกันแล้วหรือเปล่า ที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษค่ะ ให้พี่ป้อไม่เอามาอะไรกับหนู ฟิลเตอร์มันลวงไปอะทำไงอะ แต่ชอบมันเนี่ยช่วย พี่หวานก็ยังไม่อยู่พี่หวานไปซ้อม พี่อย่าไปเอาเน็ตอยู่ตรงยทำไมไม่อยากสวยต้องใช้แอปสิ พี่ขวัญสวัสดีค่ะ ไม่พี่ป้อมันไม่เอามา พี่ป้อบอกหรือตัวเองบอกพี่ยังไม่เห็นพี่ป้อพิมพ์อะไรมาเลย พี่ป้อมาอะไรกับหนูสามนาทีสามนาทีพอเลย แค่สามนาทีไง ลอง <laughs> แค่สามนาทีเท่านั้นเองค่ะพี่ป้อ พี่เพียวอ่านแล้วค่ะวิ่งเลยเดี๋ยวนี้นะบัดนาว นี่พี่ป้อไม่นะค่อยกราบขอร้องอะ โอ้ my god ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นเลยเหรอภาษาไทยหนูยังยากเลยนะ ภาษาภาษาญี่ปุ่นเลยเหรอ ภาษาญี่ปุ่นเป็นเพลงอะไรบ้างอะ โดราเอมอนได้แค่นี้หนูได้แค่นี้ หนูร้องแล้ว ติงติงติง ตึงตื้อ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 โดและเอ มัน นี่ไงหนูร้องแล้วพี่รักษาสัญญาด้วย พี่ก็ต้องเข้ามาไลฟ์กับหนู สามนาทีพอ ไปทำการบ้าน อันดับแรกก่อนที่จะดูไลฟ์นะคะต้องไปทำการบ้านก่อนหรือไม่ก็เปิดไลฟ์ไปแล้วก็ทำการบ้านไป สู้ ชอบสีม่วงอ่อน ค่ะ โรงเรียนเปิดแปลว่าก่อนหน้านี้ปิดเทอมก่อนเหรอ หวยออกเลขหนึ่งแปดไม่ก็แปดหนึ่ง ใช่พี่ป้อนหนูขอสามนาทีเอง มาไลฟ์กันหน่อยได้ไหม จุดธูปเหรอ ตะโกนสิตะโกนเลยพรุ่งนี้ไปตะโกนด้วยนะ อย่าไปเชื่อสองสองมันมั่ว ใช่หนึ่งแปดแปดหนึ่งแน่นอนพรุ่งนี้ ถูกก็มาแบ่งกันด้วยนะ ถ้าไม่ถูกก็ถือว่า อืม ครับก่อน ที่นี่คุยภาษาอังกฤษค่ะ นี่พี่ป้อไม่มาทุกคน พี่ป้อใจร้ายอ่ะ พี่ป้อไม่ยอมขึ้นไลฟ์อ่ะพี่ป้อใจร้ายอ่ะ ใจร้ายมากเลย อืมพี่ป้อเนี่ยหนูจะพาพี่ป้อไปเที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ พี่เขาไม่มา เชิญไปรอบที่สิบแล้ว ไม่พี่อะมาเข้าไลฟ์กับหนูก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟัง นี่ขึ้นมาไลฟ์กับหนูแป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังไง หนูก็เล่าให้ฟังพร้อมทุกคนเลยไง แป๊บเดียวเองสามนาทีเองไม่ได้หรอคะ เนี่ยเดี๋ยวอีกเจ็ดนาทีหนูก็จะไปแล้วพี่มาไลฟ์กับหนูแป๊บเดียวเอง นี่ไงหนูกดกดชวนไปแล้วพี่แค่กดรับเองขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ยนี่ หนูกดเชิญชวนพี่ไปแล้วนี่ พี่แค่กดรับเข้ามาแค่นั้นเองนี่ เนี่ยไม่ต้องมาหัวเราะกลบเกลื่อนเลย สามนาที เท่านั้นเอง ไม่ได้เหรอ หนูขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ ใช่พี่ฟังอย่างเดียวเดี๋ยวหนูพูดเอง เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังเองว่าญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เหรอคะ อืม คุณป๊อปป้อค่ะ ขอร้องล่ะคุณป๊อปป้อง คุณป๊อปป้องค่ะ นากิตะนี่ไรแน่เลยใช่ไหม คุณคะ พี่ป้องแล้วสามนาทีค่ะ เนี่ยถ้าพี่ไม่เข้ามาเขาก็ไม่นอนกันหนูก็นอนไม่ได้นะมันก็จะดึกนะ เห็นไหม เพราะงั้นพี่ก็ต้องเข้ามาไลฟ์กับหนูแป๊บนึงสามนาทีเอง หนีอะไรเข้ามาแป๊บเดียวอย่าขอร้องเถอะ เดี๋ยวนี่สามนาทีเอง กดรับไงหนูกดชวนไปแล้ว กดรับไง เนี่ยหนูเกิดชวนชวนไปแล้วเนี่ยพี่กดรับแล้วเข้ามาสามนาทีหนูจับเวลารอละ เข้าปุ๊บหนูจับเวลาปุ๊บสามนาทีปุ๊บปิดไลฟ์ปั๊บ แบบนี้เลย ไม่เกินเวลาแน่นอน ดิว ไอ พี่ฟังหนูพูดเฉยๆพี่ฝนเป็นหนูสวยเพราะว่าหนูใช้ฟิลเตอร์ วันนี้สวยเป็นพิเศษค่ะ มีคนไม่ยอมเข้ามาค่ะ อีกสามนาทีหนูจะไปแล้วจริงๆ สามนาทีหนูจะไปแล้ว ยังอีกเหรอ อืมพี่ป้อมไม่ยอมเข้ามา อีกสองนาทีนี่จะไปแล้วค่ะ ก็พี่ไม่เข้ามาไง ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไลฟ์กับพี่สามนาทีเอง เนี่ยเดี๋ยวหนูจะต้องไปแล้วพี่ก็ยังไม่เข้ามาสักทีอ่ะ เข้ามาแค่แป๊บเดียวเอง พี่ก็เข้ามาไลฟ์ก่อนสิแล้วหนูจะได้พูดไง หนูพูดคนเดียวอย่างนี้มันก็ไม่สนุกพี่ก็เข้ามาฟังหนูพูดสิ คราวหน้าอีกแก ไปเราอีกหนึ่งนาทีก็จะลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ ห้าทุ่มละ ตลอดค่ะนะตลอดพี่อะแค่ไหนก็ไม่คือนะ หนูจะไปแล้ว คนหนูไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้ซ้อมเช้า ฝันดีกูดไนท์นะคะทุกคน ไว้หนูมาไลฟ์ใหม่ครั้งหน้านะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีคนเข้ามาไหม เป็นพยานให้ด้วยนะคะเขาบอกว่าคราวหน้า ถ้าคราวหน้าพี่ปอไม่มาก็ไปถล่มไอจีให้พังยับไปถล่มติ๊กต็อกให้พังเลยค่ะ เดี๋ยว ใช่ Good night นะคะ ฝันดีค่ะ Happy Halloween ค่ะ ขอให้ ถูกหวย กันทั่วหน้า ขอให้ผีมาเข้าฝันละกันไม่ใช่ดิ หมายถึงว่าขอให้ฝันดีฝันเห็นเลขแล้วตรงเป๊ะสามตัวตรงสองตัวตรงเลขท้ายสามตัวก็ถูกเลขท้ายหน้าสามตัวก็ถูกซื้ออะไรก็ถูกไปหมดเลย นะคะ สวัสดี และ Good night กัดบ๊ายบาย